พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
วันเกิดอิคคิวพ่อบอกแล้วว่าตามใจ1วันมีโกคาร์ทกับ ATV
โกคาร์ทโกคาร์ท
โกคาร์ทโก ขอซิ่งๆเลยนะป๊า
เอาแรงๆเลยใช่ไหม
แรงๆเลยเฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยโอ้
ไปเลย
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง
แล้วเราก็มาถึงนครนายกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือแบบเริ่มหิวแล้วนะเลยบอล
ใช่เลยมันก็เริ่มหิว
มันแบบรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรก็คือมันบ่ายโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยอ่ะ
เออใช่
อาป้าครับป้าแบบที่เนี่ยเขามีอาหารอะไรอร่อยอร่อยไหมแบบขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อนครนายกก็ต้องบะหมี่โหน่ง
อ่ะมันมีอะไรอีกไหม
บะหมี่โหน่งแล้วก็ข้างทางนี่เขาจะมีแบบพวกแบบร้านส้มตำร้านปลาเผาอะไรเยอะแยะแถวเนี้ย
อ๋อเฮ้ยอยากกินอ่ะ
อยากกิน
อืม
อยากกินอะไรบะหมี่โหน่งหรือว่าส้มตำเอาไม่ต้องเลือกแล้วเดี๋ยวจับฉลากเอา
นี่ครับอันบนเหลือละอันบนแล้วกันสูงสูง ชึบ
ได้อะไรครับ ส้มต
ส้มตำ อากาศร้อนๆนี้กินอะไรเผ็ดๆด้วยส้มตำครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันครับบอลวู้
ำครับ
โอเคครับก็มาถึงร้านส้มตำแล้ว
อ่า
คือเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเลยบะหมี่โหน่งมา แล้วคุณจับกันไม่คุณเลือกดีๆหน่อยดิ
ก็แบบอยากเอาอันบนๆอะไรอย่างนี้ไง
อ่าแต่ถ้าแบบเป็นส้มตำพ่อก็มีร้านเด็ดเหมือนกันก็คือปกติเราจะไปกินส้มตำข้างทางที่มันแบบธรรมชาติอ่ะคือข้างๆเป็นทุ่งนาเป็นภูเขาเลยเนาะ
ใช่ใช่ อืม
ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่เรามากินน่าจะบ่อยนะถ้าส้มตำนครนายกเรามาร้านนี้แหละ
บ่อยคือ ถ้ามานครนายกต้องร้านนี้บอกเลยเด็ดจริงอีคิวชอบมาก
สวัสดีครับผม
นะ
สวัสดีครับ
อ๋อนั่งฝั่งนี้เหรอโอเค
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นนะฮะโอเคครับกับข้าวมาแล้วครับมิคิวเลบอน
ครับ
ดูครับมาดูหน้าตากับข้าวที่นี่ครับ
ส้มตำน่ากินมากครับ
ฮะ
ส้มตำน่ากินมาก
ร้านนี้ร้านเด็ดเนาะใครมาต้องแวะเลยครับวันนี้
ใช่
เรามากินร้านนี้ประจำถ้ามานครนายก
นี่ ส้มตำดูสิ โอเคครับเมื่อกี้กินกันเป็นไงอิ่มไหม
สุดๆครับอิ่มมาก
หลังจากที่อิ่มแล้วเติมพลังพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
วันเกิดที่คิวพ่อบอกแล้วว่าตามใจ1วัน
อ่า
นอกจากที่เราไม่ได้ไปพัทยาเนี่ยนครนายกพ่อบอกเลยว่ามีกิจกรรมเที่ยวเยอะไม่ว่าจะเป็นน้ำตก
อะไร
ATV โกคาร์ทอาหารอร่อยมีอีกเยอะ
มีทีวีเหรอโกคาร์ท
มีเพนบอลด้วย
อ่า
แต่มีอันนึงที่อยากจะพาไปเล่น
มีเหล้าแปลก อะไรฮะ
ที่คิวบอกอยากผจญภัยใช่ไหม
ใช่ใช่อยากมากครับ
มีโกคาร์ทกับ ATV ถ้าได้โกคาร์ทก็เล่นโกคาร์ทได้ ATV เล่น ATV โอเค
โอเคใบ
เอาเลยครับ
เลือกให้ได้ไหม
ผมเลือกใบบนมาเยอะแล้ว ผมจะเอาไปบนต่อเหมือนเดิม
โกคาร์ทโกคาร์ท
โกคาร์ทโก
ไม่เล่น ATV เพราะอยากเล่น ATV อ่ะ
โกคาร์ทโกคาร์ท
โกคาร์ทโอเคเดี๋ยวเล่นโกคาร์ทกันครับไป
โอเคครับ
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับโกคาร์ทนครนายกนะครับวันนี้อากาศร้อนมากตอนแรกเหมือนจะฝนจะตกแต่ว่าไม่ตกครับก็เลยร้อนนี่ครับนครนายกโกคาร์ทครับ
โอเคครับตอนนี้ก็คือร้อนมากครับอากาศใช่ไหมอาตาร้อนมากเลย
อะไรนะครับ ร้อนมากตอนแรก
อากาศคือแบบร้อนมาก
ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกแต่ว่าแต่ตอนนี้คือแดดแบบ
อากาศคืออบอ้าวมาก
ใช่ แต่ก็ไม่หวั่นก็เล่นได้อืม
ใช่ แต่ดูสนามคือใหญ่มากคือใหญ่ไปถึงนู่นเลยครับทุกคนคือแบบใหญ่ไปถึงนู่นโค้งนู่นแล้วก็กลับมาฟูบโอ้โหบอกเลย มันแน่นอนครับบอกเลย
โหดูรถจึ๊บ ขอเหยียบ โอเค
ด้วยอ่ะ
ไปเที่ยว ไป เฮ้ยชนทางนี้
เบรกเบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
วันขับเลย ไปตามพี่กิวไป โอ้ไป
มาดูกันนะถ้าผมอยู่กับป๊าป๊าจะเป็นยังไงขอซิ่งซิ่งเลยนะป๊า
เอาแรงๆเลยใช่ไหม
แรงๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ย อุ้ยน่ากลัวเอ้ย โอ้ยอย่ามาเฮ้ยมันน่ากลัวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไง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 ไป ไปเลมอนมันไม่ยอมไปไป แดงมาได้เหรอครับ
โอเคครับชิว
ไม่เหรอ
เอ๊ เต็มเป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
สนุกเนาะ
สนุกครับ
สนุกมาก คือตอนแรกอะ
ถอนไงวะเนี่ย
รู้สึกว่าแบบตอนขับอะมันอาจจะแบบขับยากหรือเปล่าหรือเร็วเกินไปแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบมันขับยากขนาดนั้นนะก็คือแบบเราพอแบบพอคุมอยู่อะ
ขนาดเลบอนยังซิ่งอ่ะคิดดูดิ
เออ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดอ่ะ
อืมโคตรจริงโคตรจริงโคตร
โอเคครับถ้าใครอยากมาก็นี่ครับนครนายกโกคาร์ทครับเล่นไปทั้งหมด14รอบนะคันหนึ่ง350ถ้านั่ง2คน450นะครับโอเคใครอยากเล่นก็มาที่นี่ได้ครับนี่มี ATV ด้วยนะครับที่นี่ ATV แล้วก็มีโกคาร์ท โอเคแล้วต่อไปเราจะไปไหนกันเดี๋ยวไปดูกันครับไป
โอเค
โคตรแรง ไปเลย ไป โคตรแรง เฮ้ยโอ้โห อย่างแรงตอนแรกตาบอกกลัวเมื่อกี้ยังไงนะ
สนุกครับ เมื่อกี้กลัว
แล้วเมื่อกี้ แล้วคราวนี้บอกว่าอะไร
สนุกอยากเล่นอีกครับ มีอะไรที่โหดกว่านี้ไหมล่ะ
มีอะไรนะ โอ้กัน <laughs> นู่นเขาอ่านสีขาวๆนู่น
ว้าวอุ้ยแรงว่ะว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่วู้ ว้าว ว้าว โอ้ เอาบ้า
ไป
อ้าว
ไปไป
อุ้ยเกี่ยวก่อนได้ไหมล่ะอุ้ย
คุณบอกว่ามีอะไรน่ากลัวกว่านี้ไหมมีอะไรนะ
มีอะไรที่โหดกว่านี้ไหมล่ะ
ไปยังไงครับไปครับไปครับ ไปเลย
ลงไปเจ็บมาก
ไปก่อน ยังไม่
โอ้สไลเดอร์สั่นเลยอ่ะ
โอ้โห ไปเลย เอ้ยแรงอยู่นะน่ะ30 ลาตาเหมือนเดิม เสียลูกโค้ง เนี่ย เฮ้ยแรงอยู่
ว้าว เอ้ย
ก็คือช่วงนี้ว่าก๊อฟงานยุ่งมากครับแล้วก็ อิคคิว เลบรอนเขาก็ต้องไปหาหมอนะครับช่วงนี้แล้วก็เพิ่งเปิดเทอมด้วยนะครับแล้วก็ช่วงปิดเทอมก็มีภารกิจเยอะแยะเดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปช่องหลักนะครับก็น้องๆหนูๆคอยติดตามดูด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่มีน้ำมีนาครับ สวนน้ำที่นครนายกครับใครอยู่ละแวกนี้มาเล่นได้ครับนี่ครับ